สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะพามาดูเลข เด่นล่างครับเป็นวิ่งล่างตัวเดียวนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ ลองมาเทียบดูนะครับว่าจะมาหรือเปล่านะครับ เตือนก่อนนะครับว่า ไม่ต้องเชื่อผมครับก็ดูเป็นตัวอย่างไปก่อนครับถ้าเกิดมันเข้างวดหน้าค่อยตามก็ได้ครับ วันนี้ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะใช้นะครับ หลักแสนหนึ่งครั้ง หลัก พันหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้งแล้วก็หน่วยล่างสองครั้ง บวกนี่ห้าคงที่นะครับ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก หกบวกหกได้สิบสองครับ สองมาบวกเจ็ดได้เก้า เก้ามาบวกหก ได้สิบห้าครับ ห้าบวกห้าครับ ก็ได้ศูนย์นะครับ รางวัลงวดต่อมาครับออกเก้าศูนย์นะครับศูนย์เข้านะครับ งวดต่อมาครับ หลักแสนหนึ่งครั้งหลัก พันหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้ง หน่วยล่างสองครั้งบวกห้าคงที่นะครับ แปดบวกสามได้สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้าครับ ห้ามาบวกเก้าได้สิบสี่ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ สี่บวกห้าคงที่ครับก็ได้เก้าครับ งวดต่อมาครับออกเจ็ดเก้านะครับเลขเก้าเข้ามานะครับ งวดต่อมาครับ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้ง แล้วก็หน่วยล่างสองครั้งบวกห้าคงที่นะครับ เก้าบวกสามได้สิบสอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สี่มาบวกแปดได้สิบสอง สองบวกห้าคงที่ครับ ก็ได้เจ็ดนะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออกหนึ่งเจ็ดนะครับ เจ็ดก็มานะครับ งวดต่อมาครับ หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้ง หน่วยล่างสองครั้งบวกด้วยห้าคงที่นะครับ เก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้าครับเก้าบวกหนึ่งก็ได้สิบครับได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งครับหนึ่งบวกสี่ครับได้ห้า ห้าบวกห้าคงที่ครับได้เลขศูนย์นะครับ งวดต่อมาครับออกหกศูนย์นะครับเลขศูนย์ก็มานะครับ ต่อมาครับ แสนหนึ่งครั้งพันหนึ่งครั้งร้อยหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างสองครั้งบวกในห้าคงที่นะครับ สองบวกห้าครับได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สามมาบวกหกได้เก้าครับ เก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้าครับ เก้าบวกห้าก็ได้สี่ครับ งวดต่อมาครับ ผลรางวัลออกสี่ สองครับเลขสี่ก็เข้านะครับ งวดต่อมาครับ หลักแสนหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างสองครั้งบวกในห้าคงที่นะครับ ก็จะได้ ห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้านะครับ ห้าบวกห้าก็ได้สิบครับ สิบมาบวกสี่ก็ได้สิบสี่ครับ สี่มาบวกแปดก็ได้ สิบสองครับได้เลขสอง สองบวกห้าคงที่ครับ ได้เลขเจ็ดเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไล่ใหม่ก่อน ห้าบวกห้าได้สิบ สิบสี่ สี่มาบวก อ่า สี่บวกสี่ครับได้แปด แปดบวกห้าครับ แปดบวกห้าก็ได้สิบสามนับผิด เขียนไม่ออกอีกได้เลขสามนะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออกสามหนึ่งนะครับ เลขสามก็มานะครับ งวดต่อมาครับหลักแสนหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้ง แล้วก็ สิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างสองครั้งบวกด้วยห้าคงที่ครับ ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกแปดได้สิบแปด แปดมาบวกสามได้สิบเอ็ดครับได้เลขหนึ่ง หนึ่งมาบวกสองได้สาม สามมาบวกห้าคงที่ครับ ก็ได้เลขแปดนะครับ ผลรางวัลออกแปดเก้านะครับเลขแปดก็เข้านะครับ งวดต่อมาครับงวดล่าสุดนี้ครับ หลักแสนหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างสองครั้งบวกด้วยห้าคงที่ครับ สี่บวกสี่ก็ได้แปดนะครับแปดบวกห้าได้สิบสาม สามมาบวกแปดก็ได้สิบเอ็ดครับ ได้หนึ่งครับหนึ่งมาบวกแปดก็ได้เก้า เก้ามาบวกห้าครับก็ได้สิบสี่ครับได้เลขสี่ครับงวดนี้ วันนี้ได้เลขสี่นะครับ จากชุดเดิมของเราสองสองสูตรนั้นได้เลขหกกับเลขสามครับ สูตรนี้ได้เลขสี่ครับ วันนี้วันที่วันนี้ ที่สิบหกนะครับทับ เจ็ดทับหกเจ็ดนะครับ ก็จะจับกันไว้ที่นะครับมันเด่น หก สาม สี่นะครับเป็นล่างสามสูตรนะครับ ก็ จับประกบเลยครับ หกสาม หกสี่ แล้วก็ สามสี่นะครับอย่าลืมกลับด้วยนะครับ เตือนก่อนนะครับมันเป็นการคำนวณย้อนหลังมันเข้าเสมอนะครับ ก็ ดูไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม เลข ผมก็ไม่เข้ามา หกเจ็ด งวดแล้วครับรัฐบาลไทย ก็อันนี้ได้ล่างนะครับหรือล่าง งวดนี้ได้น้อยชุดนะครับ หกสาม หกสี่แล้วก็สามสี่นะครับล่างรัฐบาลไทยวันที่สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ ชอบค่อยตามครับไม่ชอบก็ปล่อยมันผ่านไปครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ก็ดูก่อนนะครับว่าถ้าเกิดมัน มันเข้างวดหน้าก็มาตามสูตรนี้ใหม่นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับท่านที่ดูคลิปนี้ครับขอให้ เข้าสักทีครับ ไม่เข้ามาเจ็ด หก เจ็ดงวดแล้ว ก็ สุดท้ายนี้ก็ โชคดีนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามที่เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ